สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ช่อง teen7626 เช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ในเกม ROV กันอีกแล้ววะนะ โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลยแล้วกันนะไม่แย่ มาแล้วเริ่มเกม โอ้ยแหลก อยากรู้อะถ้าบอกว่า อันไหนมันดีกว่ากันระหว่างเอา support เดินกับ carry กับ support เดินกับ mage เห็นแบบพวกในแข่งเขา support เดินกับ mage ไปเลย นึกถึงว่าถ้า rank แบบคอมต้นๆอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเอา support เดินกับ carry นี่มันจะดีไหมวะ มันปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินมากกว่าหรือเปล่าวะอ๋อฟาร์มช้าลงไอ้เป็ด ลากพลาดอะลากเยอะเกินอะโคตรแย่เลย นี่ไงจิ้ม ฟาร์มช้าเลยโคตรแย่ ไอ้สวยนี่ไงได้ kill เจ๋งเลยปกติไม่ได้นะเนี่ย ดีใจว่ะรอบนี้ได้ kill เอามังกรดีกว่า โอ้ยยังโดนสกิดอีกนะเนี่ย มังกรเพื่อนตีมังกร ชิงความได้เปรียบตอนต้นเกม เรียบร้อยแตก เอาไม่ได้คิวเอ้า แย่ว่ะ ไปเละ เดี๋ยวดาด้วยดีกว่าไม่ให้ได้ตังค์ไง ชิงเงินทุกเม็ด ทุกบาททุกสตางค์ เขาบอกว่าเอาร้าตอนต้นเกมไม่ดีใช่ไหมเพราะแวนการ์ดมันจะไล่เคลียร์คีปจนเกลี้ยงเลย โอ้ยโดนฟาด เอ้ยป่าโลอย่างนี้ก็ เสร็จที่ละไอ้น้อง เอลสูเหรอไม่มีบัฟแดงใช้แน่ เอ๊ะ เอลสูก็เวทป่าแล้วได้เหมือนกันดีกว่า แป๊บนึงเพื่อนกูกำลังไป แล้วเพื่อน แต่มันไม่มีการต่อสู้เกิดขึ้นแล้วตอนมันจบไปแล้ว โอ้ยจะตายโอ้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 ยโย่โอ้โอ้โย่โอ้เกือบแตก ไปละ เกือบตายอ่ะ อุ้ย นี่ไง ไม่กลับบ้านหรอกดูดเลือดจากคีปเอา มาแล้วเพื่อนเลนกลางกำลังมีปัญหาเหรอได้เลย เลนกลางไม่มีปัญหาเร็วเฮ แต่อีลูเมตอยู่ตรงนี้เหรอไม่เงี้ยสตันไปหนึ่งสโลไปหนึ่งที โอ้ยจะแตกโอ้ยไม่ตายเหรอ แย่ว่ะ แตก โอ้ยโอ้ยจะตายโอ้ยกูจะแตก เดี๋ยวมีประเด็นแน่เลนกลางไม่เลนบนอ่ะฟอร์เรนติโนโดนลุมกระทืบแน่ นั่นไง โอ้ยกี่ตัวนั่นน่ะกูก็ตาย ไม่รอดไหมเฮ้ยฟอเรนติโนอย่าเข้าเลย เฮ้ยตายนะนั่นน่ะเฮ้ย นี่ไง เรียบร้อยคิว ตอนนี้ก็มี3คิวแล้วอีกแค่4คิวก็จะได้มีบัตรรีทัวร์ใช้แล้ว เฮ้ยแบนกายภาพเหรอเอ้ยเจ๋งสุดไปเลยอย่างนี้ก็ต้องตีป้อมไวมากแน่ๆ ไปแล้วกลับไปฟาร์มดีกว่า เฮ้ยนาตาย่า <laughs> มันแรงจังวะ นาตาย่าที่ต้นเกมใช่ไหม แรงชิบ ยิงทีขี้แตก ว้าว โอ้ทีเดียวไปเลยคอมโบเดียว damage รุนแรงมาก ไอ้ตรงกลางเหมือนจะมีประเด็น แน่ๆขนาดนั้นถ้าไม่เรียกมีประเด็นก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วแหละ ได้ไหมไม่ได้แย่ว่ะ มาช่วยแล้วเทนเอ๋ย โอ้ทำไมลาก skill 2ไม่ติดอะตอนแรกลากไปเลี้ยวเมื่อกี้ได้ทั้งหมู่คณะเลยนะน่าแม่งลากไม่ติดโอ้เกม อะไรวะ ตีเลยเพื่อนตีรอเลย มีประเด็นสุดป้อมกลางเดี๋ยวไปช่วยนะเพื่อน มาแล้วไอ้น้อง นี่ไง2คิวในพริบตา ตีตีตี เฮ้ยอีลูเมียเหรอ เอาไหมเนี่ยเอลสูเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยตายอ้าวเชี่ยโดนลัด จิ้มจิ้ม เอาเดินแหลมเหรออะดูอินเดินแหลมเหรอตายนะ นี่จะตายนะตายนะโว้กูนี่แหละตายว้าวโคตรแรง อ้าวเอาเกี้ยงเลยเอ้า ถ้าถามมันไม่ตายสักตัวเลยเหรอ อ๋อฟอเรนปลาดอกวืดอ๋ออย่างน้อยก็ ulti โดนไล่ไงเรียบร้อยเก็บ kill ตึงๆ ฮะเอลสู ไม่ออกดาบฟ้าเหรอดาบฟ้าได้ยิงทีขี้แตกเลยนะแล้วก็ออกไอ้นี่มาไงถุงมือ เอ๊ะฟลอเรนติโนตายวะนั่นไม่ตาย เลยดาขึ้นยากตีป้อมมันเลยรู้สึกอยากเปลี่ยนมาเป็นดาบฟาร์มไปเลยดาบแม่งแรงมาก แรงเวอร์เลยดาบฟาร์มอะ ดาบฟาร์มจะใช้ตีไกลโหมดตีไกลจิ้มก็แรงเหมือนกัน จะใช้ถ้าจะใช้ดาบฟันธรรมดาก็แรงขี้หาย แต่ธนูฟาร์มนี่คือต้องเน้นตีไกลแล้วก็เนี่ย ก็คือต้องปาต่อเลือดมันไปก่อนแล้วค่อยเอาดาบแล้วค่อยเอาพุ่งเข้าไปดาบจิ้ม damage ถึงจะแรงแต่ดาบฟาร์มนี่คือยิงยิงยิงแบบปามีดใส่ยับยับเลย ไอ้ป้อมไม่แตกเหรอนี่ไง นี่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 ไง จะเข้าเหรอเอลสูยิงพี่ไม่เข้าหรอกไอ้น้อง เอาเฮ้ย ป้อมยิงอะไรวะนั่น เอ๊ะทำไมเมื่อกี้เข้าป้อมแล้วไม่โดนอย่าบอกว่ามีคนอยู่ในป้อมไม่ได้ดู map ตีเอลสูอยู่ ขอป้อมบนไปแล้วนะถ้าไม่มีใครเข้า แวนตีป้อมล่างเลยโอ้ยแหลก โอ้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 คลิปสลายตัวไวมาก วิ่ ไอพี่ฟลอเรนติเนอร์อย่างเอา ไม่เงี้ยดูดเลือดสู้ เอ้ยจะได้บัตรดีทั่วแล้วจะได้บัตรดีทั่วแล้วอีกนิดเดียว นี่นี่นี่ดูดเลือดดูดเลือด คีบขอดูดเลือดหน่อยอื้อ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  เลือดเต็ม อุ้ยอุ้ยฟลอเรนติโนเกือบขีด ตีบนดีกว่านี่เคลียร์คีบ เอาราเกิดได้ ตีเลยลอย มันจะเห็นไหมถ้าอิลูเมทใช้ติ หลบได้เว้ย อุ้ย ตกใจอ่ะ ไอ้เนี่ยไม่สตันแล้วมันเสียท่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย super stun หาคิวให้ตัวเองแป๊บ โอ้ยตาย จะเข้ายังไงนั่นน่ะ โอ้ my god เข้าไปตาย ดึงล่างหน่อยเพื่อน ดึงล่างหน่อย เดี๋ยวกูไปบน เอาเดินมาแจกบัตรรีทัวร์เหรอ โอ้โคตรแรง ยิงเข้าได้นั่นน่ะ ถ้ามันกล้าเข้าอ่ะ โอ้ อันตีไม่ติด โอ้ เมื่อกี้ เอาบ้านแตก เมื่อกี้ลูเมียฟิกเข้ามาเปิดอันตีสะบัดใส่เลยเหรอ หิวคิวสุด ตายสามแล้วไม่น่าเลย
Is Dovahkiin, Dragonborn.
ไอ้เชียเทน เทนนี่ damage เท่าไหร่นะ อันติมันอะ ไอ้สะบัดดาบ เอ็กคาลิเบอร์มันอะ 1,000 กว่าเหรอ true damage ได้นี่โคตรแรง ทำไมก่อเกิดมันแพงจังวะ ยังไม่ได้สักที เออ บ่นปุ๊บได้ปั๊บเลย โอ้โห โคตรแรง โอ้ ป้อมล่างแม่งตีกันมันเลยคีป เฮ้ย เอาจริงๆเหรอเพื่อนถอย ตีก็ได้วะ ไม่มีคิว ว้าว บัตรรีทั่วไม่ได้ ไม่น่าเข้าเลย เทนไม่น่า เทนไปตีดาแล้วไม่น่าเข้าเลย ไอ้ฟลอเรนติโน่ลอยบ้านเหรอ มันตีดาได้ปะนั่นอ่ะ เฮ้ย มันตีดาเฮ้ย เฮ้ย มันตีดาจริงจังนะนั่นน่ะ ตีจริงปะเนี่ย รู้ว่าตี อ้าว ยังไม่ตีเหรอ ฟลอเรนติโน่สู้ชีวิตนั่นไง ขิดเรียบร้อย มันอยู่ล่างกันเยอะอยู่ ดาร์กได้ ดาร์กได้ ดาร์กได้แน่ๆ มันเห็นนั่นน่ะ เรียบร้อยได้คิวได้ dark โอ้ยจะตาย ล่าง แวนกันล่างไหวเลย เลือดเต็มละ มา ทักทายค่อย เรียบร้อยกูได้มีบัตรลิทัวละ ป้อมล่างแตก ไอ้ป้อมบนมันแตกดิไม่ใช่ป้อมล่าง ไม่มีอันตีอ่ะ เข้าไหมฟอเรน เรียบร้อยไม่เย่ระเบิดตัวไปทีหนึ่งหนึ่งตึงชนะได้ไงวะเมื่อกี้เกือบแตก เมื่อกี้เป็นรอบที่ซีเรียสมากๆค่อนข้างตึงเลยเมื่อกี้ ไม่รู้คนอื่นจะไม่ตึงนะแต่ว่าสำหรับผมนี่ค่อนข้างตึงเลยมือเลย รู้สึกเหมือน ช่างมาเถอะเอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยครับแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายไอ้เชี่ยฟอร์เรนติโนได้ M ได้ M ได้ไงวะคนดีดี ไหนไอ้เชี่ย kill 11ตัว assist ไป5ก็ว่าทำไมได้ M